เดี๋ยวจะให้ดู packaging ของ Öhlins ก่อนนะครับ อันนี้เป็นโช้ค Öhlins สำหรับ Z650 Ninja 650 ปี 2017 ขึ้นไปนะ ซึ่งปี 20 รถผมก็ใส่ได้นะ มาเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ก่อนจะไปใส่ในวันพรุ่งนี้ ข้างๆกล่องก็จะเขียนนะครับ รุ่น KA736 สำหรับ Z650 ปี 17 นะ เป็นรหัสรุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างในก็จะมี คือผมไปแกะมาแล้วแหละ ตอนได้มานะ ข้างในก็จะมีใบรับประกันนะครับสำหรับส่งไปที่ศูนย์ Öhlins ประเทศไทย แล้วก็เป็นใบรับประกันของที่เราต้องเก็บเอาไว้เองนะ แล้วก็มีแฟ้มแถมให้นะครับ แล้วก็พวกสติกเกอร์คู่มืออะไรเงี้ย สติกเกอร์จะมีทั้งเป็นแบบสีและเป็นขาวดำเลยนะ ที่แถมมา ถือว่าให้มาเยอะอยู่สำหรับสติกเกอร์นะ อันนี้เป็น memo note นะฮะสำหรับพวกเอาไว้จดว่า standard มี load เท่าไหร่เผื่อแบบจำไม่ได้เราจดเอาไว้นะ จะได้ไม่ลืมในการเซตครั้งต่อไปให้มันง่ายๆนะแบบมีข้อมูลสำหรับการเซตเผื่อใครที่แบบปรับครั้งเดียวไม่จบแล้วลองอยากลองปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมี memo เมื่อกี้เซตไว้ให้เอาไว้ให้แบบเขียนจะได้จำได้ อันนี้เป็นคู่มือสำหรับการปรับตั้งนะครับ คือถ้าใครจะปรับตั้งก็มาดูค่ากลางตรงนี้เป็นค่าที่คู่มือเขาแนะนำมาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เนี่ย recommend คือแบบวัดค่า sag ค่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปนะ แต่อันนี้คือค่าที่เขาแนะนำมาสำหรับ Z650 นะ ซึ่ง Ninja 650 ผมก็จะใช้ค่านี้เป็นค่ากลางนะ อันสุดท้ายก็เป็นคู่มือการใช้งานทั่วไปครับ แบบมีอะไรบ้างโช้คแบบการออกแบบเขาข้อมูลบริษัทหรืออะไรเงี้ยจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลยนะ เป็นข้อมูลกลางๆที่แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปในรุ่นโช้คที่เราซื้อ ส่วนข้อมูลที่มันเฉพาะสำหรับรุ่นโช้คจะเป็นอันนี้นะฮะ เป็น adjustment อันนี้ โอเค อันต่อไปก็เป็นเคียวเกี่ยวข้าวล้อเล่นล้อเล่น เป็นประแจสำหรับปรับตั้งโช้คนะครับ ที่หมุนตรงปรับ preload สปริงอะนะ ปรับตัวล็อกตัวอะไรมันอะจะใช้ตัวนี้ เปิดออกไปก็ไม่มีแล้วครับ หมดแล้วนะ อันนี้ก็รอเล่นโช้คอยู่ข้างใต้นะ อ่ะ นี่พระเอกของเราโช้ค Öhlins รุ่น KA736 นะ ตัวนี้สามารถปรับ preload ก็คือปรับระยะสปริงได้ แข็งอ่อนสปริงแล้วก็ปรับ rebound ได้ตรงนี้นะครับไม่สามารถปรับ compression หรือว่าแบบ ไอตัวที่แบบ ตอนยุบอะปรับไม่ได้ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวที่ปรับ compression ได้จะเป็นรหัส738ซึ่งอันนี้736จะไม่มี738รู้สึกจะไม่มีผลิตแล้วนะผมหาทั่วประเทศไทยแล้วในร้านดังๆใน Öhlins ประเทศไทยเขาก็บอกว่าไม่ผลิตแล้วไม่มีของแล้วนะในประเทศ ก็เลยต้องมาเล่นตัวนี้นะครับ ตัวล่าง <laughs> น่าจะเป็นตัวล่างของ Öhlins สำหรับรถผมเลยนะ ก็เดี๋ยวเวลาปรับเนี่ยเราจะปรับข้างล่างนะครับตรง rebound ที่เป็นสีดำอันนี้ เราก็ปรับ พวก preload ข้างล่างนี้เหมือนกันจริงๆข้างบนนี้ก็ปรับได้นะแต่ว่าคู่มือเขียนว่า ให้ปรับข้างล่างนี้แทนนะไอ้สองตัวเนี้ย ค่อนข้างจะหนักอยู่ ราคาก็ ถ้าราคาเต็มนะใน Shopee ได้มา 22,000 แต่ถ้าใส่โค้ดแล้วผมได้มา 1,800 เอ้ยไม่ใช่ 1,800 18,000 ประมาณนั้นนะสำหรับราคา ถือว่าแรงอยู่สำหรับโชค1ต้นแต่ว่า มันแบรนด์ Öhlins นะทุกคน หลายๆคนก็มาจบที่แบรนด์นี้นะ Öhlins นะแบรนด์นี้แบบเชื่อถือได้เลยแบรนด์ระดับโลกใช้กันแบบแพร่หลายมากในประเทศไทยนี่มันเป็นลัทธิไปแล้วอะสำหรับ Öhlins นะ แล้วแต่งบใครจะไปเล่น YSS ก็ได้นะครับตัวเริ่มต้นมัน 7,900 8,000 ตัวท็อป YSS ที่มันมีปรับได้ทั้งหมดเลยทั้ง Rebound Compression อะ 15,000 แต่ผมมาเล่นตัวนี้ Öhlins เพราะคิดว่า Öhlins น่าจะจบกว่านะถึงแม้จะไม่มีปรับ Compression ก็ตามแต่ สบายใจแล้วกันในการที่จะซื้อ Öhlins โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกันไม่รู้จะยุ่งยากมากแค่ไหนน่าจะใช้เวลานานอยู่ไป
The next morning.
มาเอาคานสำหรับเปลี่ยนโช้คนะครับ ว้าวุ่นเลยเปลี่ยนโช้คทีหนึ่ง ต้องใช้คานนี้นะในการดึงให้ล้อหลังลอยนะ ตอนนี้กำลังว้าวุ่นกับการ ถอดน็อต ถอดโช้คเดิมนะ แกะไปเรื่อยนะตามคู่มือใน Öhlins เขาบอกว่าให้ถอด fairing ข้างนะฮะแล้วก็ขันได้เลยแต่มันไม่ได้ มันชนโครงอ่ะพี่เมย์ คือมันไม่มีพื้นที่ให้เสียบ น็อตไปขันประแจไปขันน็อตไอหูโช้คบนน่ะ ก็เลยต้องถอดเดี๋ยวต้องยกถังตอนแรกเนี่ยถอดข้างๆมาแล้วนะ แกะกันมั่วหมดแล้วแกะทั้งคันแล้วนะ fairing ข้าง ซ้ายขวาแกะหมดแล้วแล้วเดี๋ยวว่าจะลองยกถังน้ำมันขึ้น เพื่อดูว่ามันพอจะมีพื้นที่ขันได้หรือเปล่าคือตอนนี้เห็นแล้วว่ามันมีหูโช้คบนอยู่ แต่ว่าไม่มีพื้นที่ให้ขึ้นให้ประแจเข้าไป มีสัตว์ประหลาดอยู่ไหมนั้น นี่คือการยกถังน้ำมันครั้งแรกนะ ที่ยกด้วยตัวเองแบบ เคยเห็นนะก่อนหน้านี้ให้ศูนย์ยกให้แล้วน้ำมันมันไม่ไหลอะพี่เมย์
มันเป็นวาล์ว
ว้าว เปิดมาก็จะเจอกับอะไรนี่กรองอากาศ รถไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศเลยเปลี่ยนไปกี่ครั้งเองวะแต่รอบล่าสุดที่ต้องเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ สั่งเลยของอะไร BMC ของศูนย์ ไม่ถอดดูเป็นไกด์ก่อนเพราะเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนสักวันนึง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้ถอดถังน้ำมันออกเรียบร้อยแล้ว รถก็จะเหลือแต่โครงนะเป็น Ninja 650 โครงไก่คันแรกของประเทศไทยและในโลกนี้นะ ผมอยากเป็นทรงเชงไงอยากเป็นหัวใจนะวันนี้ เนี่ย นี่คือหูน็อต โชคบน ซึ่งเมื่อกี้มันไม่มีพื้นที่ขัน ตัวเมียตัวเดียว ตัวนั้นเลยสีขาวๆ แล้วเดี๋ยวจะยกรถขึ้นก่อนแล้วก็ไปพักกินข้าวก่อนนะเที่ยงละ ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะยากตอนใส่ไม่รู้น็อตเหลือหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวลองเซ็ตโชคดู กำลังถอด น็อตหูโชคบนนะฮะซึ่งไอ้คันนี้นี่มัน คือปกติเอาเทียบกับ CBR 300 ก็ได้นะคันเก่ามันจะปรับ strut เนี่ย ตัวปรับ strut จะอยู่ด้านล่างนะแต่อันนี้มันอยู่ด้านบนเหมือนกับเขากลับหัวโช้คอะนะ แปลกดี แทนที่แบบตัวปรับ strut จะไปอยู่ด้านล่างมันจะได้ปรับง่ายไงดูระยะปรับ ดูถ้าเป็นโช้คล่างนะข้างล่างอะ เนี่ยมันจะมีพื้นที่ในการปรับ strut แบบมีพื้นที่เหลือเยอะ แล้วพอตัวปรับ strut ไปอยู่ด้านบนมันทำให้เราต้องรื้อชุด fairing ด้านข้างออกในเวลาที่ผมปรับอะนะ แต่เดี๋ยวเวลาเราใส่ Öhlins เราจะใส่แบบ ตัวปรับ strut กับ rebound เนี่ยจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ข้างบนก็ปกติ ถอดมันออกมา หูโช้คล่าง
เอาไม้ลง
เดี๋ยว ล้อหลังกับสวิงอาร์มจะร่วงลงมานะต้องหาอะไรรองก่อน ทันทีที่ถอดโช้คปุ๊บ มันก็จะร่วง ดูไปเรื่อยๆนะยาวๆ อันนี้คานรับน้ำหนักรถนะ ยึดกับโครงไปเลยผูกไว้กับโครงนะ
ไม่ร่วง แปลกมาก
กระบวนการถอดโช้คนะมีแค่แป๊บเดียวครับยิงน็อต2ตัวหูบนหูล่างแล้วจบ แต่กว่าจะได้ขั้นตอนนี้นะ รถสั่น หวัดเสียว <laughs> จริงๆมันมีไอเชือกนี้รับอยู่นะแต่ว่าหวัดเสียวเฉยๆหาออกมาแล้ว โช้คเดิม Ninja 650 ปี20
ใจตกใจครับผม
<laughs> มันทำคลอดจริง ออกมาแล้ว
เยี่ยม
แล้วดูโช้คเดี๋ยวเทียบ
ใจได้
กับ Öhlins ให้ดูนะเดี๋ยวแกะ Öhlins ก่อน เทียบกันระหว่างโช้ค Öhlins แล้วก็โช้คเดิม โช้คเดิมจะปรับ strut ตรงนี้ Öhlins จะปรับข้างล่างนะครับ
ครับ
จริงๆ
ตรงนั้น
ตรงนี้ก็ปรับได้แต่ว่า
ก็เปลี่ยนแบบนั้นแหละ
เหมือนกับคู่มือเขาบอกให้เราไปปรับข้างล่างตรง rebound แทนนะ
จริงตรงนั้นมันมีชอต่างหากใน
กำลังใส่ลูกเข้าไปในท้อง แม่ใหม่นะ โช้คสีเหลืองเลย ไม่แน่ใจว่า Ninja 650 ปี 20 มีใครใส่โช้ค Öhlins บ้างหรือยัง ไม่เห็น แค่รถก็ไม่เห็นละ หายาก อาจจะเป็นคันแรกหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมีคันอื่นใส่ก่อนก็ได้แต่เราไม่รู้ไง สีเหลืองก็ไม่แน่นะคันแรกในภาคใต้พี่เมย์ว่า หรืออาจจะมีใครใส่ก่อนก็ได้ ใครขับปี 20 แสดงตัวหน่อยหาตัวยากมาก คอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ร้อยน็อตหูบนหูล่างไปแล้วก็เดี๋ยววัดค่า sag ดูว่า อะไรยังไงดี ลองวัดดูก่อนว่า ระหว่างล้อหลังลอยพื้นกับล้อหลังแตะพื้นนะดูว่า ระยะฟรีมันได้ตามใน ใบนี้หรือเปล่าถ้าได้ก็เดี๋ยวว่ากันตอนมีคนนั่งนะ ต่อไปก็ทำการวัดนะฮะระยะที่ล้อลอยไม่แตะพื้นนะ ที่ผมวัดผมจะวัดจากตรงนี้ จากแกนล้อหลังขึ้นไปถึงจุดนี้ตรงแหลกนี้นะ เมื่อกี้วัดแล้วเอาตลับเมตรวัดนะครับได้ประมาณ56นะระยะ56มิล นี่ ประมาณ56แล้วเดี๋ยวจดค่าไว้แล้วลองเอาล้อลงพื้นดูแล้วดูว่า จาก56มันเหลือเท่าไหร่ โดยอิงจากในตารางนี้นะ ถ้าเราเอาล้อลงพื้นเนี่ย ค่า R1 R2 อ่ะต้องห่างกันไม่เกิน6มิลลิเมตรนะเป็นค่ากลางเห็นไหม บรรทัดบน อันนั้นคือค่า sag ระหว่าง R1 R2 R1 ก็คือล้อหลังลอยพื้น R2 ก็คือล้อหลังแตะพื้น ส่วน R3 ก็คือมีคนนั่ง จะเรียกกันประมาณนี้ เดี๋ยวต้องลองเอาล้อหลังแตะพื้นดูแล้วลองวัดค่า sag อีกทีหนึ่งว่าได้ตามคู่มือแนะนำหรือเปล่า ตอนนี้เราได้ค่า R1 เมื่อกี้นะเป็น56มิลเอ้ยเป็น56เซน ถ้าหน่วยเป็นมิลจะวัดง่ายกว่านะเอาเป็นว่า R1 ก็คือ560มิล R2 ก็คือ554เมื่อกี้วัดแล้วนะช่วง ที่ล้อลงพื้น ให้โช้คหลังมันรับน้ำหนักตัวรถเองอ่ะมันอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณ 55.4 มิลจุด4เซนก็คือ554มิล ก็ได้มาแล้วจดไว้แล้วนะครับ2ค่านี้ ก็ห่างกันประมาณ บวกลบนะ ประมาณ6มิลลิเมตรตามค่าที่ Öhlins แนะนำมานะ free sag เห็นไหม6มิลตรงเนี้ย กับไอเนี้ยเอา560ลบ554ก็เหลือ6ถือว่าได้ตามค่านี้นะ แล้วเดี๋ยวต่อไป R3 เนี่ยผมต้อง เอารถลงมาแล้วลองนั่งดูถ้าจะเซตคนเดียวนะแต่ถ้าใครจะเซต2คนก็ต้องมีคนซ้อนด้วย ถ้ามีสัมภาระด้วยก็ยิ่งดีเอาค่าที่ เราใช้งานบ่อยที่สุด ของผมจะเป็นซ้อน2แบบไม่มีสัมภาระจะใช้บ่อยที่สุด เราเอาค่าที่แบบบ่อยที่สุดดีกว่า ไปเดี๋ยวประกอบรถกันก่อนแกะมาเยอะเลย แต่ได้แล้วไงค่า free sag ค่าแรกเนี่ยโช้คหลังได้ตามค่าที่ Öhlins แนะนำมาแล้วไปประกอบรถ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ Öhlins ประดับบารมีได้เกิดขึ้นแล้วนะ Ninja 650 คันนี้ เมื่อกี้ลองเซตค่าตอนที่ขึ้นไปนั่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจดไว้ละ ค่ายังถือว่า ได้อยู่นะในระยะ ที่เขาแนะนำห่างกันเล็กน้อย มาทวนกันอีกครั้งนะครับตอนล้อลอย560มิล ตอนที่ล้อแตะพื้นเนี่ย554ส่วนต่างก็คือยังอยู่ใน6มิลที่เขาแนะนำนะ R1 กับ R2 แล้วพอมาเป็น R3 ตอนขึ้นไปนั่งเนี่ยมันได้ประมาณ525ก็เอาตามนี้เลยตามตารางก็คือเอา R1 ลบ R3 นะ R1 ก็คือ560ลบ R3 525ส่วนต่างมันก็ยัง บวกลบนิดหน่อยนะกับ33มิลที่โรงงานแนะนำมา ไม่ได้33เป๊ะแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงก็เลยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะ อันนี้เซตสำหรับนั่งคนเดียว ถ้า2คนก็เดี๋ยวต้องเซตกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาลองไปขี่ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองไปดู feeling ตอนขี่แต่ที่ดูตอนนี้นะรถสูงกว่าเดิม นิดหน่อยนะ เพราะว่าโช้คหลังมันแข็งขึ้นนะครับ ก็คือโช้คเดิม Öhlins ที่มันมาเดิมๆค่าโรงงานเลยเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลย ปรับไปแค่ rebound มีทั้งหมด30ระดับนะ เมื่อกี้ปรับไป14คลิกก็คือตามคู่มือมันแนะนำเนี่ย Set up Data เห็นไหมซ้ายมือมันจะมี rebound 14คลิก ไม่แน่ใจว่า14คลิกนี่คือที่มันแนะนำให้ปรับหรือว่าเป็นจำนวนคลิกทั้งหมดแต่ผมลองปรับแล้วมันได้30ตอนแรกอะเข้าใจว่าไอ้คลิกเนี่ยที่มันเขียน14คือสามารถปรับได้14คลิกสำหรับ rebound แต่เมื่อกี้ลองหมุนเล่นดูแล้วมันได้ทั้งหมด30เลยนะ ผมก็เลยตั้งไว้ประมาณ14 14 15 ประมาณนั้นอะค่ากลางๆนะครับ ไม่หนืดเกินไม่เด้งเกิน rebound ก็คือปรับจังหวะที่โช้คยุบไปแล้ว แล้วจังหวะที่มันกำลังจะเด้งคืนตัวสู่สภาพเดิมอะ rebound จะเป็นตัวหน่วงตรงนั้นว่าจะให้คืนเร็วหรือค่อยๆคืนช้าๆสำหรับโช้ค อันนี้ไม่มี compression compression ก็ตรงกันข้ามกับ rebound ก็คือ จังหวะยุบยุบเร็วหรือยุบช้าแต่คันนี้ไม่มีคันนี้มีแค่ rebound มีแค่ตอนยืด ก็ปรับได้ทั้งหมด 30 คลิก ผมตั้งไว้ประมาณ 14 ค่ากลางๆนะ เดี๋ยวค่อยไปดู feeling ตอนขับกันว่าเป็นยังไง โอเค ไป
เอาล่ะ เดี๋ยวไป test โช้ครถกันหน่อยนะครับ Öhlins KA 736 ใส่กับ รถผมนะ มาดูกันว่า feeling จะได้ประมาณไหน ตอนนี้ค่า strut ไม่ได้ปรับ ปรับ rebound ไปเป็น 14 คลิก 14 คลิก โช้คมีความแข็งขึ้นนะรถตัวรถสูงขึ้นเล็กน้อย ติดสติกเกอร์ไปแล้ว Öhlins แล้วก็ตรงนี้ Öhlins สติกเกอร์เขาแถมให้ก็เลยเอามาติด นั่น นี่สติกเกอร์ อ้าวหลุดแล้วว่ะ ตรงมุมนี้หลุดแล้วนะ ไปลองดู ไม่รู้ว่าผมจะจับ feeling ได้มากน้อยแค่ไหนนะ ตัวรถสูงขึ้นเลยนะฮะที่รู้สึกตั้งแต่นั่งเลย ตอนนี้เกือบ5 โมงแล้วรถน่าจะเยอะนะบนถนน เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน rebound เนี่ยยังปรับไม่จบนะ ต้องค่อยๆขับแล้วค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นคลิปนี้อาจจะได้แค่ feeling แรกเริ่ม ผมว่าผมยังเซ็ตโช้คไม่ลงตัวนะ น่าจะต้องให้เวลาหน่อยลองดูการใช้งานอะไรเงี้ย อันนี้เซ็ตมาสำหรับนั่งคนเดียว อยู่ในค่าที่อ้างอิงตามคู่มือของ Öhlins ที่แถมมาให้อะนะ อยู่ในค่าของที่ Öhlins แนะนำอยู่ ให้เครื่องร้อนแป๊บนึงนะ แต่มันรู้สึก มันรู้สึกแปลกๆนิดนึงคือโช้คหลัง มันหนึบมันแข็งขึ้นแต่โช้คหน้ามันยังย้วยเท่าเดิมแล้วแบบ มันไม่ balance กันทุกคน ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมทำโช้คหน้าต่อ อาจจะแค่ซื้อ ไอตัวหัวโช้คที่สามารถปรับความแข็งสปริงเดิมได้อะนะ แล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่แค่นั้นก่อน คือถ้าเอาจบอะต้องเปลี่ยนไส้ในเปลี่ยนสปริงเป็นของแต่งนั่นแหละ แต่ว่าณเวลานี้งบประมาณยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเรื่องเงิน ก็เอาง่ายที่สุดคือเซ็ตน้ำมันโช้คแล้วก็ใส่ไอหัวปรับโช้ค ไม่ต้องไปทำอะไรกับไส้ในมัน ตอนนี้ feeling ที่รู้สึกก็คือข้างหลังมันเด้งขึ้น หนึบขึ้น แต่โชคหน้ามันย้วยว่ะ โชคหน้ามันยังนุ่มอยู่เลย อุ้ย feel แน่นๆดีอะ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าโชคที่ดีนี่คือต้องนิ่มๆนะที่ผมชอบ แต่พอลองมาปรับแข็งๆดูแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่ามันสามารถจะซับหลุม ได้หมด มันจะไม่มีอาการเด้งกระดอนนะถ้าโชคที่ดีมันจะต้องซับแรงกระแทกซับหลุมได้ สำหรับผมนะในความคิดของผม มันจะดีกว่านี้ถ้าโชคหน้ามันแข็งด้วยนะ อันนี้มันจะรู้สึกแปลกๆอ่ะ หน้ากับหลังมันไม่ balance กันไงข้างหน้าคือย้วยสุดใจเลย ส่วนข้างหลังนี่คือกลายเป็นหนึบๆไปละ เดี๋ยวลองโค้งกันดูนะว่าจะเป็นยังไง feeling ตอน ในโค้งอ่ะนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ซัดโค้งแบบ จริงจังนะแค่แบบเบาๆ แต่หน้ามันย้วยอ่ะ กลายเป็นว่าแบบแปลกๆว่ะ เดี๋ยวลองใหม่โค้งหน้า ไอ้หยาออกมาตัดหน้าทำไมวะเนี่ย ออกมาแล้วขับช้าว่ะ เสียจังหวะเลย รถเยอะผมไม่แน่ใจว่าผมจะโค้งได้ไหมเนี่ย feeling มันหนึบขึ้นนะในโค้ง โชคหลังอ่ะหนึบขึ้น มันความรู้สึกมันเหมือนตูดโด่งขึ้นเล็กน้อยอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมาเซ็ตโชคหลังกันใหม่ตอนมีคนซ้อนแต่ตอนนี้ ความคิดผมเปลี่ยนเป็นนิดนิดหน่อยนะผมรู้สึกว่า โชคหน้ามันย้วยอยู่เลยอ่ะแล้วถ้าเราไปทำให้หลังมันแข็งเนี่ย มันจะแปลกๆกว่านี้อ่ะอันนี้ก็แปลกพอแล้วไปเลยดีกว่า น่าจะประมาณนี้นะครับ โค้งมากไม่ได้เพราะว่ารถยนต์โคตรเยอะ ก็หวังว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่เซ็ตโช้คหน้า คงจะดีกว่านี้นะ ตอนนี้ feeling มันก็ดีขึ้น แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าผมทำโช้คหน้าให้มันแข็งขึ้นกว่าตอนนี้นะ มันน่าจะงัดประสิทธิภาพโช้คหลังมาได้ดีกว่านี้ ให้มัน balance กันไงหน้าหลังคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวถ้า setting อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันในคลิปถัดๆไปเรื่อยๆนะ ต้องใช้เวลานะโช้คมันไม่ได้เซ็ตเสร็จในวันเดียวอะโอเคก็สำหรับใครที่สนใจโช้ค Öhlins สำหรับใส่ Z650 Ninja 650 ตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันนะ ก็ในแอป Shopee นะครับ ประมาณ 22,000 กว่าบาท ใส่โค้ดอาจจะเหลือ 19,000 18,000 เหมือนผมก็ได้ โอเค งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้